สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ ก่อนที่เพื่อนๆจะไปชมว่าวันนี้เราพาไปวัดไหนเนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ส้มด้วยนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ วันนี้เราไปอยู่กันที่จังหวัด Ratchaburi นะคะ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องบังเอิญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเราเปิดเพจชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้วก็บางทีเนี่ยก็จะมา มีสมาชิกเนี่ยมาคอมเมนต์หรือว่ามีการส่ง message มาทางหลังบ้านนะคะ ว่าอยากให้ไปวัดนี้บ้าง หรือว่าอยากให้ไปจังหวัดนี้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งก่อนหน้าวันที่เราจะเดินทางไป Ratchaburi นะคะ ก็เราก็ได้ message จาก หลวงพ่อท่านหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ที่วัดตาลเตี้ยเนาะ แล้วก็หลวงพ่อบอกว่า ถ้ายังไงแวะมาวัดตาลเตี้ยบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ซึ่ง มันช่างเป็นเวลาที่ประจวบเหมาะกับที่เรากำลังจะเดินทางไป Ratchaburi อยู่แล้วนะคะ เพราะว่าส้มเป็นคน Ratchaburi แล้วก็จะนัดเพื่อนอยู่แล้วค่ะ วันที่ไปนะคะ เราก็เข้าไปถึงวัดเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึง แต่ว่าเรามี จี พี เอส ค่ะ ก็ไม่ลำบากเนาะ ก็เข้าไปเนี่ยทางวัดกำลังสร้างหลังคาหน้าวิหารหลวงพ่อโตเชียงแสนอยู่พอดีนะคะ คาดว่าพอสร้างเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็จะสะดวกสำหรับคนที่มาสักการะมากๆเลยค่ะ แต่ว่าวันนั้นนะคะก็คือเราคิดว่าเนี่ยเป็นลักษณะของการบุญสัมพันธ์กันนะคะ ก็คือได้ไปไหว้ตามที่หลวงพ่อท่านแนะนำมาจริงๆด้วยค่ะ และนี่ก็คือวัดตาลเตี้ยนะคะ อยู่ที่จังหวัด Ratchaburi นะคะ Ratchaburi บ้านเกิดส้มนะคะ ยังมีอีกหลายวัดเลย ถ้ามีโอกาสจะค่อยๆทยอยนำมาลงสลับกับวัดอื่นเนาะ ตรงนี้ค่ะก็จะเป็นพระพุทธรูปเรียงรายเลยค่ะ วาง วางไว้ ต้อนรับเลยนะคะ ค่ะ แล้วถ้าใครได้มีโอกาสไปตอนที่ทำหลังคาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่งมาให้พวกเราดูบ้างนะคะ แล้วไปลุ้นกันต่อนะคะ ว่าวัดหน้าจะเป็นจังหวัดอะไรค่ะ ค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของวัดตาลเตี้ยนะคะ ถึงวัดจะเล็กนะคะ แต่ว่าก็มีอะไรให้ชมมากมายแล้วก็ให้สักการะด้วยค่ะ ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ